สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไม่ไปนึ่งข้าวที่เตาแก๊สนะคะ เรามานึ่งนึ่งแบบใช้ฟืนด้วยค่ะพี่น้อง มาดูกันค่ะ เอาคืนจักหน่อยไหม โอเค ดูกันนะคะมา นกจะดูว่ามันจะยิงได้ไหม เพราะว่าหาที่อ่ากับไอไฟแช็กไม่เจอนะคะ เทียนก็ไม่มีละ ไปหาเทียนก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง นี่นะคะได้เทียนมาแล้ว เดี๋ยวจุดใส่เทียนก่อน โอเคติดแล้วนะคะ เราก็จะใช้นี่เป็นที่อ่อยนะคะ เป็นที่อ่อยไฟ ลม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  โอ้พี่น้องเอ้ย ลม สิติดบ่น้อ ลมพัดวีวี อ่า จากนั้นก็เอาฟืนใส่ เอาขี้อ่อยๆก่อนนะคะ โอ้ยพาฟันฟืนกับข้าวเข้าค่ะพี่น้องเลย ให้มันติดก่อนนะคะตอนนี้ อย่าหมอดเด้อ อย่าหมอดเด้อ
ลมพัดวีวีนะคะ อ่า เราได้อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะมาช่วย ที่บังลมก็ไม่มี นี่แหละค่ะ เรียกว่าอ่อยไฟ อ่อยไฟ จะรอดหรือจะล่วง โอ้ย เหมือนแนวอ่อยก็คือบซอยอีหยังอยู่ มันติดแล้วนะคะ ตอนนี้ติดแล้วเดี๋ยวเอา แก๊สมีก็ไม่หุงนะคะ แก๊สมีก็ไม่ใช้เลยค่ะ มันเหมือนจะติดแล้วแล้วก็เอาเข้าไป เอาฟืน เอาฟืนใส่เข้าไป ก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็ยัดเข้าไป มันติดแล้ว มันติดแล้ว อันเล็กอันใหญ่เราก็ใส่เข้าไปเลยนะ เดี๋ยวหนูก็จะไปเตรียม ไปเตรียมหม้อไอ้นี้ก่อนเด้อ เตรียมหม้อซึ้งมานึ่งก่อนนะคะ โอ้ย ควันตีมาหาค่อย เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปเอาหม้อ นึ่งก่อนนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวไปเอาหม้อนึ่งข้าวก่อนเด้อ เอาใส่อีก โอ้ตอนนี้ลุกแรงมาก นะคะ เอาข้าวใส่แล้ว ข้าวเหนียวใส่แล้ว เอาใส่อีก อันนี้เรานึ่งแค่ข้าวเย็น เพราะว่าข้าว เย็นเยอะนะคะ ควันควัน ถ้านึ่งอันนี้ก็ควันเยอะหน่อย มันเป็นฟืนเนาะ มันก็บ่คือเตาแก๊ส ถึงเตาแก๊สสิบ่มีควัน ไม่แต่พออีก อะไรอ่ะ ยังยังไม่แล้ว อุ้ยกำลังเฮ็ดปลาแดกยังบ่ทันแล้วอยู่ เป็นเรียบร้อย รอมันสุกบัดนี้ ปิด รอมันสุก เรียบร้อยแล้วนะคะ นึ่งข้าวแบบบ้านๆ เตาแก๊สมีกับบ่หนึ่ง ยูเข้าไปค่ะบัดนี้ยูมันเข้าไป ไปว่าพรสุดาดังไฟบ่เป็นนี่เด้อบังเด้อนี่ ดังเป็นเด้ ถึงเขาจะเป็นสาวกรุงเทพค่อยก็ทำเป็นนะจ๊ะ ค่อยก็ทำเป็นทุกอย่างนะจ๊ะ เพราะเป็นคนพื้นฐานอีสานเนาะ นี่แหละค่ะ หนึ่งเขาจูเข้าไป <laughs> อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คือฝนสีตกอีกแล้ว โอ้ย นั่นเดี๋ยวมันตกแล้วบอกว่ามันสีตก ลงเม็ดแล้วฝนตก ลงเม็ดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่แรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเด้อแน่นเดจันตกแล้วลงเม็ดแล้วอีหลีสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย